สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะมาแจ้งข่าว ราคากลางยางพาราเช่นเคยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะราคายางผันผวนนะคะ มีทั้งทรงตัวแล้วก็ปรับเพิ่มขึ้นพร้อมทั้งลดลงด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือวันนี้นะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละ หกสิบหกบาท หกสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ซึ่งก็ทรงตัวนะคะ เมื่อวานนี้ก็ราคา หกสิบหกบาท หกสิบ สตางค์เหมือนกันค่ะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลางวันนี้ หกสิบเก้าบาท ห้าสิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัม ซึ่งก็ได้ปรับลดลงนะคะ แปดสิบหก สตางค์ต่อกิโลกรัมจากเมื่อวานนี้ค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ชนิดไม่อัดก้อนนะคะ ราคากลาง เจ็ดสิบเอ็ดบาท สามสิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ซึ่งก็ได้ลดลงจากเมื่อวานนี้ เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และสุดท้ายเลยก็คือยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคากลาง ห้าสิบสองบาท สามสิบสี่ สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ซึ่งก็ได้ปรับเพิ่มมาจากเมื่อวานนี้ สิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะ และนี่ก็เป็นประกาศราคากลางเปิดตลาดประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยาง สี่ ชนิด ทรงตัวหรือราคาเท่าเดิม หนึ่ง ชนิด อีก สอง ชนิดปรับลดลง และอีก หนึ่ง ชนิดก็คือปรับเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับราคากลางวันนี้ค่ะสำหรับราคารับซื้อหน้าโรงงานหรือว่ายางท้องถิ่น ราคาเท่าไหร่ที่ไหนบ้างสามารถแจ้งมาได้เช่นเคยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางค่ะ